โดยตัวที่เราได้มารีวิวนะครับก็จะเป็น HP OMEN สิบหก นะครับ รหัสชื่อรุ่นก็คือ สิบหก เอ พี ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เอ เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการได้เป็น AMD Ryzen เก้า นะครับ แปดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ที่มาพร้อมกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Laptop เนี่ย เพื่อนๆเอารหัสเนี้ยไปค้นหาได้เลยนะครับ ถ้าผมบอกว่าโน้ตบุ๊กตรงหน้าผมเนี่ยคือโน้ตบุ๊กสำหรับสายทำงานเพื่อนๆจะเชื่อไหมครับดูการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัวนี้สิครับเขาออกแบบมาให้ดูมินิมอลแล้วก็มีความสะอาดตามากๆเลย ไม่มีสีสันแล้วก็ความฉูดฉาดเนี่ยของสาย gaming ใดๆเลยนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถพกพาเข้าไปในห้องประชุมได้โดยไม่มีใครแอบมองเพื่อนนะครับว่าคนนี้กำลังเล่นเกมอยู่หรือเปล่า ถึงแม้นะครับว่าตัวนี้จะดูเรียบแบบสายทำงานนะครับแต่เขาก็แอบแฝงความแรงมาด้วย ซี พี ยู นะครับที่เป็น AMD Ryzen เก้า นะครับซีรีส์ เอช เอ็กซ์ มาพร้อมกับ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Laptop เนี่ยที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆเลย และการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะให้โลโก้ OMEN มาครับเป็นแบบเงา แล้วก็สีรอบตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบดำด้านนะครับ การดูแลรักษาของตัวเครื่องเนี่ยอาจจะต้องดูแลนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นสีด้านเนี่ยการเกิดรอยขูดขีดเนี่ยอาจจะง่ายระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มีเหงื่อนะครับเวลาจับตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นรอยได้ง่ายมากๆทำให้เพื่อนเนี่ยต้องทำการดูแลรักษามากกว่าปกตินิดนึง น้ำหนักตัวเครื่องของ HP OMEN สิบหก ตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ รวมกับอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยที่มีขนาด สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ โดยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมนะครับทำให้การพกพาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดถึงสองจุดแปด กิโลกรัมเนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยยังสามารถพกพาตัวนี้ออกไปทำงานหรือว่าเล่นเกมนอกสถานที่ได้นะครับ การเปิดฝาพับของเจ้าตัวนี้นะครับสามารถเปิดได้ด้วยมือเดียวนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยทำให้ตัวเครื่องด้านล่างเนี่ยมีความหนักระดับหนึ่งแล้วก็องศาในการเปิดนะครับจะสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โดยจอของเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็น panel แบบ ไอ พี เอส นะครับมีขนาดอยู่ที่ สิบหก นิ้ว ความละเอียดเนี่ย สอง เค สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะครับ Aspect Ratio เนี่ยจะเป็นที่ สิบหกต่อสิบ แล้วก็ Refresh Rate เนี่ยจะสูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์บวกกับความสว่างเนี่ยที่เขาให้มาสูงถึง ห้าร้อย nit ด้วยความสว่างขนาดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถพกพาไปเล่นนอกสถานที่ได้ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หรือว่า co-working space นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปนั่งเล่นแล้วเจอแสงแดดตกกระทบลงจอตรงๆเนี่ยตัวจอก็อาจจะสู้แสงของพระอาทิตย์ไม่ไหว ถัดมานะครับตัวเครื่องภายในเนี่ยเขาจะทำเป็นสีด้านแบบฝาหลังเลย แล้วตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็นสีด้านเหมือนกัน และตรงนี้เขาจะมีไฟเป็น อาร์ จี บี มาให้เพื่อนๆนะครับแล้วตัวแสงเนี่ยลอดทะลุมาถึงตัวอักษรทุกตัวเลยนะครับด้วยการปรับแต่งไฟ อาร์ จี บี นะครับตรงนี้เขาจะแยกเป็น สาม โซนนะครับแล้วก็จะมีตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับที่สามารถปรับสีแยกได้อีก ถัดลงมานะครับจะเป็น touchpad นะครับมีขนาดพอดีกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็การกดสูงสุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดมาได้ถึงเกือบข้างบนเลยนะครับแต่ถ้าจะกดขึ้นไปอีกเนี่ยสามารถกดได้นะครับแต่เพื่อนเนี่ยอาจจะต้องออกแรงกดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับทำให้กดได้เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันนะครับด้านขวาเนี่ยก็จะมีแค่ ยู เอส บี เอ นะครับที่เป็น ห้า กิกะบิตนะครับแล้วก็มีช่องระบายความร้อน ถัดมาด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ สอง ช่องนะครับมีช่องเสียบสายชาร์จมี อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ครับแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับความเร็ว สิบ กิกะบิตนะครับถัดมาด้านซ้ายนะครับก็จะมี combo หูฟังไมโครโฟนนะครับ ยู เอส บี Type C สิบ กิกะบิต per sec นะครับแล้วจะมี ยู เอส บี Type A ที่เป็น ห้า กิกะบิต per sec แล้วก็มีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่อีกหนึ่งช่องครับถัดมาด้านล่างของตัวเครื่องนะครับจะเป็นช่องระบายอากาศของตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะมีพัดลมในการดูดอากาศเนี่ยสองตัวอยู่ตรงบริเวณด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะครับโดยการดูดอากาศเข้าไปเนี่ยเขาจะมาระบายที่แผงฟินด้านหลังแขนาดใหญ่นะครับสองช่องแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาอย่างละช่องนะครับแล้วก็ตัวใบพัดของพัดลมเนี่ยมีการออกแบบให้ตัวใบพัดเนี่ยมีความบางนะครับทำให้ตัวใบพัดเนี่ยมีจำนวนที่มากขึ้น แล้วก็ทำให้การออกแบบดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยมีความบางลง ถัดลงมานะครับก็จะเป็นที่อยู่ของลำโพงนะครับมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับโดยเสียงของตัวนี้ที่ให้ออกมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฟังเพลงหรือว่าดูหนังได้ในระดับที่ดีเลยครับเดี๋ยวเรามาดูตัวโปรแกรม Omen Gaming Hub กันนะครับโดยการเข้าถึงเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่ปุ่มตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับเขาจะมีโลโก้ Omen อยู่เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาได้เลย โดยเข้ามานะครับหน้าแรกก็จะเป็น Home นะครับโชว์ status ต่างๆของตัวเครื่อง แล้วก็ตัว Performance เนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับแต่งความแรงของตัวเครื่องเพิ่มได้นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยตัว Omen เอ ไอ เนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะทำการจัดสรรพลังงานเวลาเพื่อนๆใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือว่าทำงานเนี่ยเดี๋ยวตัวเครื่องเขาจะปรับแต่งให้เองเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมานั่งยุ่งในโปรแกรมอีกถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเจ้าเครื่องตัวนี้กันนะครับโดยเจ้าตัวนี้จะให้ขุมพลังนะครับเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ Max ที ดี พี ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์ แล้วก็ code name ตัวนี้นะครับจะเป็น Dragon Range นะครับจะมี core อยู่ที่ สิบหก core แล้วก็ thread สามสิบสอง thread นะครับถัดมานะครับก็เป็น Memory นะครับตัวนี้ให้มาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะครับขนาด สามสิบสอง กิกเป็นแบบ สอง แถว Bus Speed อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะครับเป็นชิปของ Samsung ถัดมาตัวกราฟิกการ์ดนะครับตัวนี้จะมีเป็นตัว iGPU นะครับจะเป็น AMD Radeon หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับแล้วก็จะมีตัว อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ Laptop เดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงของเจ้าตัว ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ตัวนี้กันนะครับโดยตัวแรกเนี่ยจะใช้ ซี พี ยู Z ในการ bench นะครับโดย Single Core ตัวนี้จะได้อยู่ที่ หกร้อยหกสิบ คะแนนนะครับแล้วก็ตัว Multi Core เนี่ยจะได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ด คะแนนนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Geekbench นะครับจะมีคะแนน Single Core นะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับแล้วก็ตัว Multi Core เนี่ยจะถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสี่ คะแนนถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงเล่นเล่นเกมกันนะครับโดยตัวแรกจะใช้ ทรี ดี Mark ในการ test นะครับตัวแรก Fire Strike จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ คะแนนนะครับ Fire Strike Extreme นะครับจะอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับถัดมาตัว Time Spy นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับตัว Port Royal เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้า คะแนนนะครับแล้วก็ตัว Steel Nomad เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ คะแนนนะครับเดี๋ยวเราลองมา test เกมกันนะครับโดยเกมแรกจะเป็น Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับโดย setting ของเราเนี่ยจะเป็น Texture แบบ High แล้วก็ Resolution เป็นแบบ สอง เค นะครับ Frame Gen ปิดไว้ Ray Tracing ปิดไว้นะครับ เอฟ พี เอส ออกมาที่ ยี่สิบแปด เอฟ พี เอส นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นไม่ค่อยไหวเดี๋ยวเราลองเปิด Frame Gen เข้าไปช่วยนะครับโดยเราจะเปิดเป็นแบบ สอง เอ็กซ์ นะครับ เอฟ พี เอส ก็จะเด้งขึ้นมาเป็นที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอฟ พี เอส นะครับโอ้พอเปิด Frame Gen เนี่ยคะแนน เอฟ พี เอส เนี่ยเด้งขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราลองเปิด Ray Tracing เข้าไปกันโดยตัวนี้จะ setting เป็น Ray Tracing แบบ Ultra นะครับ เอฟ พี เอส ที่ขึ้นมาเนี่ยก็เป็น ห้าสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง เลยก็ถือว่าอูเล่นได้ระดับหนึ่งเลยครับตัวนี้เดี๋ยวถัดมาเราลองดันทุลังนะครับเปิดเป็น Ray Tracing Overdrive กันโดยคะแนนเนี่ยออกมาได้ที่ สามสิบแปด เอฟ พี เอส นะครับก็ถือว่าแค่พอเล่นได้นะครับโดย setting ที่แนะนำเนี่ยก็คงจะเป็นแค่ Ray Tracing Ultra บวกกับ Frame Gen สัก เอ็กซ์ สอง หรือ เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็เล่นได้ลื่นๆแล้วครับถัดมานะครับก็จะเป็นเกม Black Myth Wukong นะครับโดย setting นะครับเราจะตั้งเป็นแบบ High นะครับแล้วก็ตัว Resolution เนี่ยเราจะตั้งเป็นแบบ สอง เค ปิด Frame Gen แล้วก็ปิดตัว Ray Tracing นะครับคะแนนออกมาได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราลองเปิด Frame Gen เข้าไปช่วยกันโโดยคะแนนเนี่ยจะขึ้นมาเป็นที่ ห้าสิบเก้า เอฟ พี เอส นะครับ ก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับสำหรับ ห้าสิบเก้า เอฟ พี เอส เนี่ย เดี๋ยวเราลองมาเปิด Ray Tracing เข้าไปกัน โดยพอเปิดแล้วเนี่ยคะแนนก็จะตกมาที่ สี่สิบสี่ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กรุ่นหนึ่งนะครับที่ออกแบบดีไซน์มาให้เนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปทำงานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเข้าห้องประชุมหรือว่าไปนั่งคุยกับลูกค้าเนี่ยไม่มีใครเอะใจนะครับว่านี่คือเกมมิ่งโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับ แถมเขายังมีขุมพลังที่เป็น AMD Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ศูนย์ เอช เอ็กซ์ ให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าการเล่นเกมและการทำงานเนี่ยได้เจ้าตัวนี้ไปเนี่ยช่วยได้มากๆเลยนะครับ และราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้หน้าเว็บเขาทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ จะอยู่ราคาที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลย
สำหรับเพื่อนที่ซื้อ OMEN สิบหก ตัวนี้ไปนะครับ เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ เพราะว่าเขามีประกัน on-site สาม ปีให้เพื่อนๆ บวกกับว่าเขามี three Year Smart Sense เพื่อนๆเนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลด้านเทคนิคของ OMEN สิบหก ตัวนี้กับทาง HP ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ บวกกับว่าเขามี Keep Clean Keep Cool ให้อีก เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียกช่างเทคนิคของทาง HP นะครับมาทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยน Thermal Paste ของเพื่อนๆเนี่ยได้ในระยะเวลา หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ปีเลยนะครับ แล้วก็ยังมีประกันอุบัติเหตุให้อีก หนึ่ง ปีด้วย
สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้กัน